พี่แอนรู้หรือยังคะว่ารายการ Healthy Fine Day ของเราเนี่ยเขาเพิ่มช่องทางการติดตามแล้วนะ
อ๋อ
ทาง YouTube Channel นั่นเอง
อ๋อใช่ใช่
เพียงแค่พี่ subscribe อ่ะ
อ๋ออ๋อเหรอต้องได้เลยได้เลยสับตะไคร้นะสับตะไคร้
ใช่ ว้าย ไม่ใช่ เขาเรียกว่า subscribe
ฮะ อ๋อ subscribe กดติดตาม
อืม ใช
เพียงแค่คุณผู้ชมกดติดตามนะครับข้อมูลสุขภาพดีๆจะเสิร์ฟถึงบ้านเลยอ่ะเราช้าอยู่ทำไม subscribe เลยฮะ
่ เย่ ค่ะ subscribe เลยค่ะ
กดตรงนี้
ตรงไหน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
Healthy Friday มาพบคุณผู้ชมอีกแล้วนะครับเช้าๆวันเสาร์ 6-7 โมงเช้าเรามาดูแลสุขภาพด้วยอาหารการกิน
อืม แน่นอนค่ะ
ครับเช่นเคยนะครับอาจารย์ซ่าดร.อลิสานานาอาจารย์ประจำวิทยาลัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีการกีฬามหาวิทยาลัยมหิดลก็จะมาแนะนำเมนูอาหารที่ดีต่อสุขภาพ
ค่ะ
แล้วก็จะเหมาะกับคนที่มีอาการอะไรต่างๆอยู่กับร่างกายวันนี้เป็นเรื่องอะไรครับ
อืม พี่เคยเป็นไหม
โอ้ย
อ๋อ อันนี้ไปที่ไหนคะ ที่เข่า
มาเลยใช่ไหม
สักกำลังจับนิ้วอยู่ใช่ไหม
อ๋อเหรอนี่เข่ามาก่อนเลย
จับนิ้ว อันนั้นเข่าอักเสบหรืออะไรใช่ไหม
ครับ เป็นโรค
เกา
เกาต์
เกาคนเป็นเยอะนะ
ใช่ไหมฮะเราจะเห็นอายุน้อยๆบางทีก็เป็นแหละ
ถูก
อาจจะเป็นเรื่องอาหารการกินเรื่องอะไรด้วยนะ
อาจจะมีส่วนหรือว่าเป็นโรคที่เขาเป็นอยู่แล้วด้วย
อาจารย์ทราบมีไหมข้อตรงไหนข้อนิ้วข้อเข่าข้อเท้าอะไร
ยังไม่เคยเป็นอ่ะ ยังไม่เคยเป็น อันนี้คือดีใจนะ
เหรอ
ไม่ได้อยากเป็นนะ
เหรอ เออผมก็
แต่ว่ามันทรมานอ่ะ
ตรวจร่างกายทุกปีหมอบอกก็ต้องระวังนะ
ต้องระวัง
มันคือยังไม่เป็นหรอกแต่มันเริ่มสูงขึ้นมา
ไม่แน่บางคนมีแนวโน้มยิ่งผู้ชายรู้สึกจะพบมากในผู้ชายมากกว่าผู้หญิงด้วยใช่
ใช่ฮะ มันปวดยังไงฮะโรคเกาต์เนี่ย
ไม่รู้สักเคยแก่เห็นว่าบางทีเนี่ยคือปวดจนเหมือนไม่อยากทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อื
เพราะว่ามันเดินก็ไม่ได้นั่งก็ไม่สบายนอนก็ไม่สบายอะไรเงี้ย
ม ครับ
คือมันเป็นความปวดที่มันมีคนปวดมากเนี่ยมันปวดตลอดเวลาจริง
ครับ งั้นเพื่อให้ทุกท่านรู้จักกับโรคเกาต์และอาการของการเป็นโรคนี้มากยิ่งขึ้นนะครับไปฟังจากแพทย์ผู้เชี่ยวชาญมหาวิทยาลัยมหิดลกันครับ
ๆค่ะ
โรคเกาต์ก็คือเป็นโรคที่มีข้ออักเสบที่เกิดจากผลึกของยูริกนะคะ การที่มียูริกในเลือดสูงๆนานๆ ก็อาจจะทำให้เกิดการตกผลึกสะสมไปที่ข้อและไปที่อวัยวะอื่นๆ แต่ว่าถ้าไปที่ข้อก็จะทำให้มีอาการปวดข้อเกิดขึ้น ลักษณะอาการของโรคเกาต์ก็คือคนไข้เนี่ย จะปวดแต่ปวดลักษณะที่เป็นทันที แล้วก็จะปวดเยอะอยู่ดีๆ ก็ปวดขึ้นมา ซึ่งในคนไข้บางคนเนี่ยก็จะมีประวัติว่ามีอะไรที่เป็นตัวกระตุ้นให้เกิดโรคเกาต์อย่างเช่นบางคนมีประวัติว่าไปกินเหล้านะคะไปกินเหล้าไปกินอาหารมื้อใหญ่ๆแล้วก็มีอาการปวดข้อขึ้นมาทันทีโรคเกาต์เนี่ยจะปวดแบบค่อนข้างเยอะมากบวมแดงร้อนข้อจะอักเสบค่อนข้างเยอะนะคะนะซึ่งคนไข้เนี่ยส่วนใหญ่ถ้าเป็นปวดเกาต์เนี่ยมักจะจำได้เพราะว่าอาการปวดเนี่ยเป็นค่อนข้างมากนะคะส่วนอาการปวดของโรคเกาต์เนี่ยโดยปกติแล้วเนี่ยถ้าคนไข้ทนไหว ก็อาจจะใช้เวลาสัก 2-3 วันหรือ 4-5 วันก็จะหายไปได้เองนะคะหรือไม่บางทีคนไข้ก็ไปหาซื้อยาแล้วก็ปวดนิดหน่อยแล้วก็หายไปอันนั้นก็จะเป็นอาการเริ่มแรกของโรคเกาต์ที่ว่าเป็นหายหายนะคะกลุ่มเสี่ยงของการเป็นโรคเกาต์เนี่ยอันดับแรกก็คือเพศชายนะคะเพศชายจะมีความเสี่ยงสูงกว่าเพศหญิงนะคะแต่ว่าไม่ใช่ผู้หญิงจะไม่เป็นผู้หญิงอาจจะเป็นก็ถ้าหมดประจำเดือนไปแล้วนะคะความเสี่ยงอันถัดไปนอกจากเพศแล้วเนี่ยก็คือคนไข้ที่มี โรคอื่นร่วมด้วยอย่างเช่นโรคความดันไขมันนะคะพวกนี้ก็เป็นเบาหวานซึ่งบางทีโรคกลุ่มนี้จะมาด้วยกันข้อเสี่ยงถัดไปคือคนไข้ที่มีน้ำหนักค่อนข้างเยอะนะคะคนไข้ที่มีน้ำหนักเยอะแล้วก็มีดัชนีมวลกายค่อนข้างสูงพวกนี้นี่ก็จะมีโอกาสความเสี่ยงของการเป็นเกาต์เพิ่มขึ้น แล้วก็ในขณะเดียวกันถ้าเกิดคนไข้คนไหนมีประวัติครอบครัวนะคะเพราะว่ามันเป็นพันธุกรรมส่วนหนึ่งคือในบางครอบครัวนี้ก็จะมีคนเป็นเกาต์อยู่ก็จะเสี่ยงกับการเป็นโรคเกาต์เพิ่มขึ้นแนวทางในการรักษาโรคเกาต์นี้ก็คือว่า เมื่อกี้บอกว่ามันเกิดจากการที่มี uric acid ในเลือดสูงขึ้นนะคะซึ่ง uric acid ในเลือดเนี่ยก็จะมาจาก2ส่วนก็คือโดยส่วนใหญ่จะมาจากในร่างกายของเราเองที่มีการเผาผลาญสิ่งต่างๆในร่างกายแล้วเกิดยูริกขึ้นกับอีกส่วนหนึ่งก็คือมาจากอาหารอันที่หนึ่งก็คือว่าเรื่องอาหารก็คือเป็นประมาณว่า healthy diet นะทานผักผลไม้เพิ่มขึ้นนะทานโปรตีนในปริมาณที่พอเหมาะไม่ต้องถึงกับเยอะมากเพราะว่าถ้ากินเยอะมากบางครั้งคนไข้กินอะไรไปแล้วก็ปวดข้อขึ้นมาเนื้อติดมันหนังติดมันอะไรลดลงถ้าจะกินเนื้อสัตว์ก็ยังกินได้นะไม่ใช่หมายความว่าคนไข้เป็นเกาต์แล้วกินไก่กินอะไรไม่ได้เลยแต่ว่าถ้ากินนี่ก็คือต้องเลือกส่วนของไก่นิดนึงก็แนะนำว่าไอ้ส่วนที่มันไม่ค่อยมีมันอย่างเช่นหน้าอกที่แบบแห้งๆหรือปีกที่ไม่ใช่เนื้อแดงไม่ใช่เนื้อน่องไม่ใช่เนื้อสะโพกอะไรอย่างเงี้ยพวกที่มันค่อนข้างจะลีนแล้วก็ไม่มีไขมันเนื้อสัตว์กลุ่มนั้นเนี่ยทานได้ซีฟู้ดเนี่ยควรจะต้องหลีกเลี่ยงเพราะว่าซีฟู้ดเนี่ยก็มีอะไรที่ค่อนข้างที่จะมี สารตั้งต้นของการเป็นยูริกเนี่ยค่อนข้างมากนะก็ควรจะหลีกเลี่ยงอาหารที่ควรจะหลีกเลี่ยงนะคะที่มียูริกสูงเลยที่แบบเราไม่แนะนำให้คนไข้ทานเลยก็คือเครื่องในสัตว์อย่างเช่นพวกตับ เสี่ยงจีหรือว่าพวกอะไรนะตับอ่อนแล้วก็ไตอะไรพวกนี้ฮะนะคะพวกนี้ก็คือเครื่องในสัตว์ทั้งหลายแหล่เนี่ยไม่แนะนำเพราะว่ายูริกค่อนข้างสูงมากและที่สำคัญอีกอันหนึ่งก็คือว่าคนไข้ควรจะต้องลดหรือว่างดเรื่องการดื่มเหล้าแอลกอฮอล์ทั้งหลายแหล่ถ้าเกิดคนไข้กินอะไรแล้วปวดสิ่งที่แนะนำคือก็หลีกเลี่ยงไปซะเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยอาจจะมีการไวของอาหารแต่ละอย่างที่แตกต่างกันค่ะ
ขอบคุณอาจารย์มากครับ
ค่ะ
พิวรีนนี่เองใช่ไหม
ถูกอันนี้นะไฮไลท์เลย
สารพิวรีนในอาหารนี่แหละ
ใช่หรือบางทีพิวรีนมันกลายเป็น uric acid อะไรเงี้ยค่ะเป็นกรดยูริกตัวนี้แหละตัวร้าย
ครับ นี่แหละถ้าไปตรวจร่างกายปุ๊บยูริกคุณสูงนะต้องระวัง
ต้องระวังละต้องเช็คนิดนึง
นี่นะ เรื่องอาหารการกินนี่แหละสำคัญก็เลยเป็นที่มาของเมนูวันนี้นั่นก็คือ
ใช่ค่ะ ต้มโคล้งปลาเก๋าเอ้ยต้มโคล้งปลาเก๋า
มีที่ไหนล่ะ
<laughs> เข้าตีมไงเข้าตีมกับเก๋าไง
ต้มโคล้งปลาเก๋า
ใช่
ต้มโคล้งปลาเก๋าแล้วมันจะ
ค่ะ
อะไรไม่มันจะช่วยยังไงยังงงฮะช่วยยังไงอาจารย์ซ่า
งงใช่ไหม คืออย่าลืมว่าปกติเนี่ยคนที่ทานพวกสัตว์ปีกเยอะๆเนี่ยจะทำให้มีอาการเกาต์กำเริบ
ครับ อ๋อวันนี้ไม่มีสัตว์ปีกแน่ๆหมูเห็ดเป็ดไก่
อ่าใช่
ไม่มี
นั่นแหละพอได้
หมูพอได้เป็ดไก่ไม่มีแน่ๆห่านอะไรเงี้ยไม่มี
<laughs> พยายามเลี่ยงค่ะฉะนั้นปลาเนี่ยโอเคเราก็แนะนำแต่ไม่ใช่ปลาทุกชนิดอีกนะที่ทานได้
อ๋อ โอ้เพราะปลาที่ทำให้
ปลามันๆพวกนี้ค่ะจริงๆอาจจะมีพิวรีนเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยบางคนถ้า
อ๋อ อ๋อ
sensitive ทานปลาพวกนั้นเยอะเนี่ยก็อาจจะกำเริบได้
ครับ ซึ่งก็คือปลาอะไร
จะมีพวกปลาแซลมอนปลาช่อนปลาดุกพวกนี้ค่ะที่ค่อนข้างมันเนี่ย
โอ้โห นี่ปลายอดนิยมของคนไทยเลยนะ
ใช่เพราะฉะนั้นต้องระวังเหมือนกัน
ครับ ก็เลยเป็นที่มาวันนี้เราใช้ปลาเก๋า
ปลาเก๋าเพราะเป็นปลาเนื้อขาวที่ไขมันไม่เยอะมาก
ฮะ จริงๆก็ ท่องไว้จำง่ายเลยถ้าเป็นเก๋ากินเก๋าเป็นเก๋ากินเก๋าเป็นเก๋ากินเก๋า
ไม่ได้นะชอบ
<laughs> เก๋ากินเก๋า
<laughs> โอเคอยู่จำง่ายดีนะคะ
อ่ะก็ต้มโคล้งปลาเก๋า
ใช่ถูก
เอาปลาเก๋าไปย่างเหรอฮะ
จริงๆส่วนมากปลากับปลาย่างอาจจะไม่ค่อยอร่อยเราเลยเอามาทอดโดยน้ำมันเล็กๆน้อยๆแค่นั้นเอง
อืม อ๋อ อ๋อใช้ทอดเอา
ใช้ทอดเอาอะค่ะ
บางๆอ๋อแล้วบรรดาเครื่องปรุงของต้มโคล้งนี่มีอะไรที่เราจะต้องตัดออกไหมฮะ
ใช่เราก็เลยดัดแปลง อาจจะมีเห็ด
อ๋อ
อย่าลืมเห็ดฟางหรือบางทีเขาเรียกพืชอ่อนหรือต้นอ่อนยอดอ่อนอะไรเงี้ยค่ะทานมากๆก็อาจจะทำให้กำเริบได้เพราะฉะนั้นเห็ดเราก็ตัดเนาะ
ครับ ยอดอ่อนต้นอ่อนพวกนี้ใช่ไหมฮะ ครับก็ อ๋อเห็ดฟางนี่อ่อนเหรอฮะ
ใช่ใช่พวกตระกูลเห็ดอะค่ะหลายๆอย่างเนี่ยอาจจะพิวรีนเยอะ
อืม เช่นเดียวกันพวกต้นอ่อนทานตะวันอะไรอย่างนี้นะ
ใช่ค่ะเมล็ดเมล็ด
ที่ยังเป็น ยอดอ่อนต้นอ่อนต้มเหมี่ยวอะไรเงี้ย
ใช่
ก็
เลี่ยงดีกว่าเพื่อความชัวร์
เลี่ยง เอาละลงมือเลยดีกว่าครับต้มโคล้ง
ได้ค่ะ ซะว่าเดี๋ยวเราย่างเราทอดปลาก่อนดีกว่า
ได้ฮะฝั่งนั้นทอดปลาไปฝั่งนี้ต้มน้ำรออยู่แล้ว
ได้ค่ะแล้วเราต้มน้ำรอแล้ว
ฮะ ต้มเลยนะ
ได้ค่ะ
เราใส่
ข่าก่อนเลยอันนี้ข่าหั่นแว่น
ข่าตะไคร้ใบมะกรูด
ใช่ค่ะ
หอมมาก
มาเลยนะพื้นฐานแล้วเข้าใส่เข้าไปก่อน
ข่า ตะไคร้หั่นฝอย
ใช่ค่ะใบมะกรูด
ใบมะกรูดนี่เด็ดเป็นใบมาเลย3 ใบ
ค่ะ ต้มเล็กน้อยให้กลิ่นออกพอหอมก่อน
ครับ
นะคะลองสังเกตกลิ่นเนาะ เสร็จแล้วพอเดือดปุ๊บจริงๆเขาแนะนำก็คือให้ปิดไฟก่อน
เอาทำไมล่ะครับ
เพราะว่าเราไม่อยากให้เครื่องปรุงอันต่อไปเนี่ยมันสุกหรือต้มเกินไป
อ๋อ งั้น
นะคะเพราะฉะนั้นปิดไฟเลย
ปิดเลยไหมฮะ
ปิดเลยค่ะเจ้าปลาลง
แล้วจากนั้นฝั่งนี้ผมใส่
ใช่ค่ะมีหอมแดงที่ทุบมาแล้ว
หอมแดงนี้เลยนะ เราทุบแบบนี้นะครับใส่ลงไปเลย
อันนี้เราปิดไฟแล้วเนาะกระเทียมค่ะอันนี้ก็เหมือนกันก็คือทุบแล้ว
กระเทียม เช่นเดียวกัน ทุบๆมา
ค่ะ แล้วก็อันนี้ใบกะเพรา
ซึ่งบรรดา ผักที่เราใส่เนี่ยก็เป็นสมุนไพรด้วย
ใช่ค่ะ
คือมีสรรพคุณอะไรต่างๆอยู่พอสมควร
เยอะแยะเลย
อย่างใบกะเพรานี่ก็ใครที่ท้องอืดท้องเฟ้ออะไรอย่างเงี้ยนะฮะจะช่วยได้ดี
ใช่ทำให้เจริญอาหารพวกนี้นะคะช่วยหมดจากนั้นเราปรุงรส
ฮะ ปรุงรสเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
หลักๆก็จะมี น้ำปลา
น้ำปลาค่ะแล้วก็มะขามเปียก
มะขามเปียกอันนี้ให้
ใช่ค่ะ รสเปรี้ยว
ใช่ครับทั้งเปรี้ยวแล้วก็มี
อมหวานนิดๆแล้วก็มีหอมๆ
รสชาติด้วย
ของซ่าก็ปลาสุกแล้วซ่าก็ยกขึ้นพักเลย
เวลาที่เราไปสั่งตามร้านก็จะเป็นต้มโคล้งปลาเป็นปลาดุกอะไรเงี้ยนะฮะ
ปลาย่างอะไรสักอย่าง ใช่ค่ะ
คราวนี้เป็นปลาเก๋า
ปลาเก๋า
พร้อมเสิร์ฟครับ
เย้ ง่ายมากเลยค่ะ นำสองอย่างมารวมกัน
ทีนี้เราควรจะเอาปลาเก๋าเนี่ยมาต้มในนี้อีกทีไหม
ไม่จำเป็น
งั้นเราจะเสิร์ฟด้วยวิธีไหนดีครับจันซ่า
เดี๋ยวเราเอาใส่ซุปลงไปในชามเราก่อนเลยก็ได้ค่ะแล้วก็เดี๋ยวเราค่อยใส่ปลาสุดท้ายข้างบน
อ๋อ ได้ครับ ความเป็นต้มโคล้งนี่นะ
ค่ะ
ใบกะเพราเนี่ยกลิ่น
กลิ่นดีเลย
ช่วยได้เยอะ หอม
หอมใช่ค่ะ
อยากจะซดน้ำ มาเลยฮะ ปลาลงเลยฮะ เสร็จแล้ว
เย่แล้วเราก็เติม
แต่เดี๋ยวก่อน
แต่งหน้า
สิ่งที่ขาดไม่ได้นะ
นี่เพิ่มสีสันนะคะแล้วก็รสชาติ
ใช่พริกแห้ง
เพิ่มความหอม
และก็
ผักชีฝรั่ง
ผักชีฝรั่ง
น่าทานค่ะ
เสร็จแล้ว
เย่
ถึงเวลาของการชิมครับ
แน่นอนค่ะ
ลองดูซิ
ต้มโคล้งเนาะ
เอาเลยฮะจันซ่าเปิดก่อนเลย
เราเลือกปลา
แล้วก็ตักมาอีกหนึ่งชิ้น
แล้วก็น้ำซุป สมุนไพรนี่ชัดเจน หอมมากต้มโคล้งจริงๆนะคะ ไหนลองดูซิ
อร่อย
ทานกับปลา อืม อร่อย ใช้ได้ค่ะ จริงทำง่ายมากเลยเนาะ ช่วยพูดต่อด้วย
นี่เคี้ยวกระเทียมอยู่
<laughs> อ๋อ กินกระเทียม
ความสุขอย่างหนึ่งของการกินแกงแบบนี้เนี่ยคือได้เคี้ยวพวกสมุนไพรไปด้วยไง
ค่ะ ใช่ ทั้งกลิ่นทั้งรส
หอมกระเทียมหรือจะใบ กะเพราอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ใช่ค่ะ แล้วก็มีหอมแดงเงี้ยกรุบๆกรอบๆใช่ค่ะ
ผักชีฝรั่งอีก
ข้าวสวยได้เลย
เป็นอีกหนึ่งเมนูนะครับสำหรับผู้ที่มีปัญหาเรื่องการเป็นโรคปวดตามข้อหรือเกาต์เนี่ย
ใช่ ใช่ค่ะ
หรือว่ากลัวว่าจะเป็นเพราะไปตรวจร่างกายปุ๊บยูริกสูงแล้ว
ถูกต้องอาจจะป้องกันได้
ระมัดระวังสารพิวรีนที่อยู่ในอาหาร
ค่ะ ถูกต้องค่ะ
สัตว์ปีกไม่ควรมี
อืม
หรือว่าจะเป็นพวกยอดอ่อนต้นอ่อน
ใช่ในกรณีนี้คือเห็ดฟาง
ครับเราไม่ใส่
นะคะไม่ใส่ไว้
และช่วงหน้าก็จะเป็นเมนูขนมบ้างฮะขนมสำหรับคนเป็นโรคเกาต์ก็ต้องมี
อืม นั่นแหละสิ ต้องมีระวังเหมือนกัน แต่จะเป็นเมนูอะไร
ครับมาติดตามกันช่วงหน้าครับ
ค่ะ
ช่วงนี้ชิม
Yeah.
กลับมาชิมขนมกันต่อดีกว่าเมนูที่2ของวันนี้สำหรับผู้ที่มีอาการโรคเกาต์
อืม ใช่ค่ะ
เกาต์นี่ยังอร่อยได้นะ ยังกินขนมได้นะฮะ
แน่นอน เลือกนิดหน่อยเราต้องเลือกนิดหน่อย
ครับ นั่นก็คือ
เต้าหู้เย็นผลไม้รวมค่ะ
เต้าหู้เย็นผลไม้รวมยังคงมีเต้าหู้อยู่
อืม ถูกค่ะ ฉะนั้นเราได้โปรตีนแล้วก็นม
ครับ
ซึ่งทั้งสองอย่างนี้ค่ะ พิวรีนไม่ได้สูงมาก ฉะนั้นเหมาะสมกับคนที่เป็นโรคเกาต์ค่ะ
ครับอย่าช้าอยู่เลยลงมือทำกันดีกว่า
แน่นอนค่ะ เดี๋ยวเรา warm ก่อน
ครับ
นะคะ
พอบอกเต้าหู้เย็นเอ๊ะหน้าตาจะออกมาเป็นยังไง
นั่นน่ะสิ
เราใช้อะไรฮะน้ำเต้าหู้แน่นอน
แน่นอนนะคะ
นะครับน้ำเต้าหู้เลยนะฮะเทลงไปเลย
อันนี้น้ำเต้าหู้รสจืดใส่ไปเลย
น้ำเต้าหู้เสร็จแล้ว
เราใส่นมข้นจืดค่ะ
ทำไมยังต้องมีนมข้นจืดด้วยในเมื่อมีน้ำเต้าหู้แล้วฮะ
อันนี้ก็เพิ่มความเข้มข้นรสชาติที่อร่อยนั่นเอง
ครับ
เพราะว่าเขาให้รสชาติที่แตกต่างและกลิ่นที่แตกต่าง เพราะฉะนั้นเรารวมคุณสมบัติทั้งสองอย่างเนี่ยได้รสชาติที่ดี
ครับ
จากนั้นเดี๋ยวเราใส่นมข้นหวานด้วย อันนี้ก็คือเพิ่มความหวาน
ยังมี นมข้นหวานอีกด้วยนะฮะ อันนี้คือเพื่ออะไรฮะอาจารย์ซ่า
<laughs> อันนี้ก็คือให้อันนี้รสหวานแน่นอน
ครับ
นะคะ
แต่เราใช้ปริมาณน้อยนะฮะ
จริงๆไม่เยอะเลย เพราะว่านมที่เราใส่ค่อนข้างเยอะ จากนั้นเราใส่น้ำหวาน
ซึ่งเป็นน้ำแดง
ก็คือน้ำแดงเข้มข้น
ครับ
นะคะ อาจจะใส่ลองดูก่อนสักครึ่งหนึ่งก่อนไหม อันนี้ก็คือตามใจชอบนะคะ เพื่อให้สีกับกลิ่นเท่านั้นเอง อันนี้พี่แอดจะชิมเลยยังได้เลยด้วยซ้ำ
<laughs>
อันนี้แล้วแต่ความชอบหรือว่ากะสีเอาก็ได้
ครับ น่าจะกำลังดีนะ
สีกำลังสวยซะว่า
อืม
พอเริ่มอุ่นปุ๊บเรานำผงวุ้นมาใส่ได้เลยนะคะ
ฮะ
อันนี้ก็ต้องใส่แล้วก็คนให้ละลาย เพราะอันนี้จะเป็นตัวที่เขาจะทำให้เซตทำให้แข็ง
ออกมาก็จะเหมือนวุ้น
ใช่ค่ะก็จะมีความแข็งเซตตัวแต่ว่าใช
แข็งแข็งหน่อยหวานหวานหอมหอม่ แล้วเราก็เสิร์ฟกับผลไม้รวม
แน่นอนค่ะ
อ่า
พอผงวุ้นละลายแล้วเนี่ยเราก็เร่งไฟสักหน่อยนะคะให้ตัวนมเนี่ยเกือบจะเดือดนะคะไม่เดือดนะก็คือให้ร้อนนั่นเอง
ครับ อ๋อ ฮะ เร่งไฟขึ้น
แต่ไม่ให้เดือดนะเพราะฉะนั้นลองสังเกตดูนะคะ
อืม อ๋อไม่ให้เดือดใช่ไหมฮะ
ไม่ให้เดือดเนาะอันนี้เราก็เดือดและสังเกตข้างๆเนี่ยค่ะเริ่มมีฟองแล้วถือว่าโอเคละเพราะตรงกลางเราปิดเลยโอเค
อ๋อ งั้นปิดเลยนะครับ อืม
จากนั้นขั้นตอนต่อไปกรอง
ฮะ ต้องกรองใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะเรานำมากรองสัก 2-3 รอบ
ทำไม ทำไมต้องกรองครับอาจารย์ครับ
เพื่อให้เราชัวร์ว่าผงเจลาตินเนี่ยมันไม่ได้จับตัวเป็นก้อนเท่านั้นเอง
เห็นว่าก็มีเศษอะไรที่
เล็กน้อยใช่ค่ะจากนั้นก็เทอีกรอบหนึ่งใช่ค่ะ
อืม อีกหนึ่งรอบใช่ไหมฮะ
จากนั้นก็ถือว่าพร้อมนะคะ
ไอ้ทำอะไรต่อฮะ
รอให้เย็นสักครู่ไม่ให้ร้อนจัดนะคะจากนั้นเรานำเข้าตู้เย็นเพื่อให้เขาเซตตัวแข็งตัวนั่นเอง
อืม อ๋อ อ๋อให้เซ็ตตัวเร็วขึ้น
ให้เซตตัวเร็วขึ้นใช่ค่ะ
ครับ อ่ะระหว่างรอให้เย็นแล้วก็ต้องรอให้เต้าหู้ของเราเซ็ตตัวก่อนเนี่ย
ใช่
เดี๋ยวเรามาดูครับว่าอาหารที่ผู้ที่เป็นโรคเกาต์ควรจะต้อง
หลีกเลี่ยง
หลีกเลี่ยงอันไหนควรหลีกเลี่ยงมากอันไหนหลีกเลี่ยงปานกลาง
ถูก
อันไหนหลีกเลี่ยงน้อย
ค่ะ
มาเลยครับ โอ้โหพืชผักผลไม้นมเนื้อสัตว์ทั้งสัตว์ปีกสัตว์น้ำโอ้โหเยอะมากเลย
ใช่
อันไหนมากอันไหนน้อยครับ
เราเริ่มจากพิวรินน้อยกันเลยดีกว่า
มีพิวรีนน้อยก็แปลว่ารับประทานได้
รับประทานได้ไม่ได้หมายความว่าทานได้เยอะขนาดนั้นก็ต้องระวังปริมาณเหมือนกัน
แต่ก็อย่าแบบโอ้โห นั่นก็คืออะไรบ้างครับ
ส่วนมากคือผักผลไม้ทั่วไป นะคะพิวรินค่อนข้างน้อยอยู่
อืม อันนี้ก็น่าจะได้เต็มที่นะได้เยอะนะ
เกือบจะได้เต็มที่แต่มีผักบางชนิดเราจะมาดูกันว่าอันไหนต้องควรหลีกเลี่ยงอีกอย่างหนึ่งที่น้อยก็คือนมไข่ชีสโยเกิร์ตพวกนี้ค่ะ
ครับ อ๋อฮะอ่ะ
พิวรินน้อยฉะนั้นทานได้เป็นแหล่งโปรตีนที่ดีอยู่
อืม ดีเลยนะฮะฝั่งนี้น้อยขยับมาโอ้นี่เริ่มเป็นเนื้อสัตว์
ค่ะ ฝั่งนั้นน้อยนะอันนี้ปานกลางใช
ปานกลาง
่เนื้อสัตว์เนี่ยค่ะเนื้อหมูเนื้อวัวเนี่ยหรือปลาหมึกเนี่ยมีพิวรีนอยู่กลางๆนะคะเพราะฉะนั้นทานได้เหมือนกันแต่แค่ระวังปริมาณ
ครับ ครับ อืม ครับผม
นะคะส่วนธัญพืชที่จะมีเนี่ยถั่วต้มเอยถั่วลันเตาหรือสตออย่างเงี้ยค่ะ
จำพวกถั่วจำพวกเม็ดเม็ดไหมฮะ
ใช่ต้องระวังเพิ่งเป็นธัญพืชเม็ดๆนะคะเพราะฉะนั้นปริมาณก็เหมือนกันก็คืออย่าเยอะครั้งหนึ่งนะคะ
ธัญพืชเม็ด อืม ครับ อืม เอาล่ะฝั่งที่ต้องระวังมากๆพิวรีนเยอะ
อันนี้คือต้องระวังจริงๆคือเครื่องใน
โรคเกาต์เนี่ยเครื่องในใช่
เครื่องในเนี่ยอันนี้หลักๆเลยนะคะพยายามเลี่ยงแน่นอนพวกสัตว์ปีกนะคะไก่และเป็ด
ครับ อืม ห่าน
ถูกด้วยใช่
<laughs> นก
ได้อยู่ถ้ากินนะนกพิราบใช่ป่ะนกพิราบทอดส่วนแล้วก็มีพวกซีฟู้ด
บางทีก็กินนกใช่ฮะ กุ้งปูนี่มีพิวรีนเยอะเหรอครับ
มีเหมือนกันบางทีอย่าลืมว่าเราทานหนึ่งทีเนี่ยเราทานปริมาณเยอะ
โอ้จริงจริงจริง
มันต้องระวังนะคะ
อืม
คราวนี้ก็ผักบางชนิดอันนี้แหละที่ต้องระวังเหมือนกัน
นี่สิ เห็ด
เหล่าเห็ดเนี่ยค่ะเยอะ
อืม
นะคะ
เราเห็ดนะฮะบรรดาเห็ดทั้งหลายอย่ารับประทานเยอะ
ใช่ รวมกับผักอ่อนหรือผักลูกอ่อนผักตัวอ่อน
อ๋อ ยอดอ่อน
มี ยอดอ่อน
เอ
ผักลูกอ่อน
อ ชะอม
กระถิน
กระถิน
นะคะต้องระวังเหมือนกันมีสะเดา
หรือว่ายอดอ่อนทานตะวัน
ใช่ค่ะมัน
พวกยอดอ่อนยอดอ่อนทั้งหลายเนี่ยนะฮะ
ต้องระวังนะคะ
ครับนี่คือจะมีพิวรีนมาก
ถูกต้อง
ไม่ควรรับประทานเลยไหมฮะ
ถ้าว่าทานได้แต่อันนี้มันแล้วแต่บุคคลด้วยค่ะว่าใครเซนซิทีฟกับผักไหนหรือเราชอบผักไหนบางทีเราทานเราไม่รู้ตัวเลยในมื้อนั้นเนี่ยสมมุติเป็นเครื่องในผัดกับกระถินหรืออะไรแบบนี้คือมันรวมกันอย่างเงี้ย
อืม ครับ ครับ อืม โอ้โห นี่เมนูใหม่เลยนะเครื่องในผัดกระถิน
เมนูใหม่นะมันมีไหม อาจจะเข้ากันก็ได้สมมุติอย่างเงี้ยค่ะมันรวมกันมากเกินไปอะ
<laughs> ต้นอ่อนต้นอ่อนบวกผัดกับตับอะไรเงี้ยนะ
อะไรอย่างนั้นเราไม่แน่อย่างเงี้ยค่ะก็ต้องระวังอยู่
ครับ อันนี้คือปริมาณพิวรีนที่ต้องระมัดระวังในการเลือกรับประทานให้ดี
ใช่ค่ะ
เอ๊ะ เต้าหู้เราจะแข็งตัวหรือยังนะ
ชอบไปเช็คก็ดีค่ะ
ดีฮะ มาแล้วมาแล้ว
เอาโหจากรอมานานโอ้โหดูน่าทานเอาเลยค่ะ
โอ้ ลองเลยไหมลองเลยไหม เ
นี่ smooth as silk เลย
เอาละแต่วิธีจะเสิร์ฟเขาจะต้องมีการผ่าเล็กน้อยใช่ไหม
เขาจะแบบบ้างให้มันดูน่าทานเล็กน้อยอะค่ะ
อ๋อกะดีๆก่อนว่าเราจะบั้งไงดี
<laughs> สวยงาม
จากนั้น
ตกแต่งเลยค่ะอันนี้ตามใจชอบเลยนะคะ
ฮะ
ผลไม้ก็ตามที่เราเลือกเลยวันนี้เรามีสตรอเบอรี่มีส้มมีกีวีค่ะมีแคนตาลูปอีกเพราะฉะนั้นสีสันสวยงาม
โอ้สี แดงสวย ส้ม
ค่ะ
กีวี โอ้แน่นมากอ่ะ
แล้วต่อด้วยมีแคนตาลูปแล้วต้องเหลือพื้นที่ให้เชอร์รี่ด้วยเล็กน้อ่ย
ใช ปิดท้ายเชอรี่ หูย น่ากินน่ะ
พร้อมนะคะ
พร้อมเดี๋ยวอาจารย์ไส้ทำอะไรครับ
อันนี้เป็นนมถั่วเหลืองเราเหลือเล็กน้อยก็เอาจะมาราดข้างหน้าก็ได้จะได้ดูแบบชุ่มฉ่ำนิดนึงนิดนึงเนาะอันนี้แล้วแต่ความชอบนะคะ
อื ม อ๋อ ดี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  ครับ
ก็นิดนึงนี่เห็นไหม
อื ม
พอ
ชิมเลยนะ
จะไปแล้วแหละแล้วก็ชิมแล้ว เอาตรงนี้ก่อนนะ
อืม
หอมหอม
ใช่
ตัดกับผลไม้ดีอ่ะ
คือกลิ่นของถั่วเหลืองนี่ชัดมากเลยนะ
อือฮึ
ซึ่งก็อาจจะต่างจากถ้าเราใช้นมสดทำ
ใช่ค่ะ
แต่ความเป็นถั่วเหลืองก็มีประโยชน์ดีต่อผู้เป็นโรคเกาต์
ถูกต้องแถมไม่หวานมากเลยจริงๆแล้วแบบหอมๆเย็นๆทานสบายๆลื่นคอเลย
ซึ่งพอแล้วพวกผลไม้นี่ก็มีความหวาน
หวานและเปรี้ยวมาช่วยได้ดีมากเลยใช่ค่ะ
อยู่ในตัว ฮะ
work อร่อยเลยของหวาน
ไม่อยากหยุดเลยอ่ะ
พอก่อน
<laughs>
<laughs> พี่จะชิมทุกผลไม้เลยทีเดียว
ใช่พี่จะเล่นให้ครบเลยต้องไปแล้วใช่ไหม
ใช่แล้วค่ะ
การดูแลสุขภาพนะครับด้วยอาหารเนี่ยหน้าที่ของเราจบแล้วแต่ว่าเรายังดูแลสุขภาพในด้านอื่นๆได้อีก
ค่ะ แน่นอน
ไปติดตามกันต่อเลยดีกว่า
ใช่แล้วค่ะ
ฮะลาไปเลยนะ
ลาไปเลยค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
แล้วคนอกหักล่ะคะอาจารย์ คน sensitive ง่ายอย่างเงี้ยค่ะ มีโอกาสที่จะเป็นโรคซึมเศร้าไหมคะ
มีโอกาสถ้าเขาอกหักบ่อยๆ
เอ้ยมีหลายคนที่ชอบพูดว่า เห็นว่าเป็นคนเป็นมนุษย์เงียบๆไม่ได้หมายความว่าเขาไม่ได้คิดอะไร
โอ้คนเงียบนี่แหละครับ มีความเสี่ยงสูงกว่าคนที่พูดอีกครับ